เดี๋ยววันนี้เราตามน้องอ้ำมาดูนะเราตามน้องอั้มพัชราภาจะพามาดูผักค่ะ อันนี้หัวไชเท้า ที่น้องอ้ำกำลังปลูก ไปเมื่อ 2-3 วันโตและงามสวยสดงดงาม วันนี้ปลูก ได้หลาวอาจารย์ ปลูก ผักกาดหินผักกาดหินของน้องวิสิต นี่กำลังลงแปลงอยู่ นี่มาจากกระบะนี้ แปลงที่3ที่เตรียมไว้ปรากฏว่าฝนตกน้ำขัง เดี๋ยวสงสัยข้างๆต้องทำทางระบายน้ำสักนิดหน่อย เดี๋ยวเดินไปดู ข้าวโพด เมื่อวานน้ำท่วมหลุมหมดเลย วันนี้ไม่รู้เป็นไงมั่ง แวะมาดูนี่ก่อน แวะมาดูฟักทองฟักทอง ฟักทองสวยงามมาก ฟักทองสวยงามมาก นี่ อ้วนๆ โอ้ยสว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 ย โดนฝน ฝนนี้น้ำขัง ติดเกาะ <laughs> ทีนี้ก็มาดู อันนี้เป็นอ้าว อันนี้เป็น แตงไทย แตงไทย แวะหลุมนี้เกิดอะไรขึ้นใครมาทำอะไรกับหลุมนี้ของเรา หมาแน่ๆเลย อันนี้ก็หายไป โดนหมาลื้อ ไอ้พวกนี้นี่แสบจริง ข้าวโพดข้าวโพดอยู่ไหนข้าวโพด หาไม่เจอรกเกิน <laughs> นี่ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดเป็นต้นเล็กๆขี้เกียจถากรอบหลุมเยอะเกิน ปลูกไว้100 กว่ากอ เห็นไหม <laughs> หรือว่าเห็นแต่หญ้าเอาชัดๆเอาชัดๆอันนี้ นี่ ข้าวโพดขึ้นแล้ว ยาวไปปูน มีอะไรอีกอ่ะ เมื่อวานเห็นตำลึงขึ้นแถวทุ่งนี้เยอะแยะเลย ว่าจะมาขุด ไปปลูก เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะอ๋อ ใช่ไหม นี่หญ้า มีตำลึงผสมอยู่นี่มีตำลึง มีตำลึงต้นเล็กๆแซมอยู่ในหมู่หญ้าเยอะแยะเลย ต้องมาเดินดูละเอียดละเอียดสักวันแล้วย้ายไปปลูกมันค้าง ให้เป็นกิจลักษณะ วันนี้ฝนตก แต่ก็ปลูกเพราะว่าฝนตกพรำๆ มองไปรอบๆเดี๋ยวตอนนี้ลุงขิ้นกำลังตัดหญ้าอยู่ฝั่งโน้นนี่ตำลึงขึ้นเอง เดี๋ยวเราจะมาย้ายไป หลายกอแล้วเมื่อวานวันนี้ย้ายอีก แค่นี้ก่อนเด้อ ฝนตกกล้อง